สวัสดีครับ จะมารีวิวเครดิตของศุภวิทย์ แพงวงศ์กันนะครับ เครดิตอยู่ใน Marketing นะครับ นี่ครับ ก็เลื่อนมาก็จะเห็นคะแนนผู้ขายนะครับ คะแนนผู้ขาย แล้วก็โปรไฟล์ของผมนะครับ แล้วก็รายการการขายของทั้งหมดของผมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ให้ดาวผมนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ รายการ ที่ผมลงขายนะครับ ก็จะมีทั้งโทรศัพท์ มีทั้งโน้ตบุ๊ก มีทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ พวกอุปกรณ์ไอทีนะครับ ผมก็จะลงขาย ไว้ใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับ หรือเพจผมนะครับ เป็นเพจบ้านเต้คอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็จะมี Shopee ด้วยนะครับ Shopee มี Facebook เพจแล้วก็ Shopee นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสลิปการจัดส่งสินค้านะครับ นี่ครับใบสลิปผมจะลงไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ว่าผมมีเครดิตผมส่งจริงนะครับ แล้วก็จะมาเครดิต ลูกค้าที่ให้เครดิตผมนะครับ ลูกค้าที่ให้เครดิตผม ก็จะมีมาตามนี้นะครับ ตามโพสต์ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถค้นหาเฟซผมได้